ดเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงส้มผักบุ้งฝรั่ง มื้อแรกของปี 2022 ค่ะ ผักบุ้งฝรั่งเวลาเราเก็บมาแล้วนะคะ บ้องเป็นแบบนี้ วรุตาเพิ่งได้งวดแรกค่ะ เผอิญว่าเขาอยู่บริเวณตรงที่มีแดดพอดีเขาเลยโตอดใจไม่ไหวนี่คือ ผักบุ้งฝรั่งในปีแรกของปี 2022 วันนี้วรุตาจะเอามาแกงส้มค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องปอกเปลือกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูการปอกเปลือกค่ะ ผักบุ้งฝรั่งเขาจะเป็นบ้องแบบนี้นะคะ เราตัดแล้วก็ปอกแบบนี้เลยค่ะ เห็นเนื้อของเขาไหมคะ ขาวจั๊วะเลย ต้องลอกเปลือกเขาออกนะคะ เวลาเราทานเราจะได้ทานแต่เนื้อนุ่มๆ เคี้ยวกรุบๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ออกแบบนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาแกงส้มผักบุ้งฝรั่งกันค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เป็นการแกงมื้อแรกของปี 2022 ค่ะ นี่ ผักบุ้งฝรั่ง เวลาเราปอกออกมาแล้วเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราหั่นเป็นบ้องๆ นี่วรุตาทำไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยค่ะ กลิ่นเปรี้ยวออกเลยค่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้งฝรั่ง อันนี้ เดี๋ยวล้างหน่อยนึง เดี๋ยวหั่นเป็นบ้องๆแบบนี้ ใครจะหั่นบ้องเล็กบ้องใหญ่ก็ตามใจกันเลยค่ะ วรุตาเอาบ้องขนาดนี้ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปแกงกันเลยค่ะ ตอนนี้นี่คือเครื่องแกงส้มค่ะ วรุตาใส่เครื่องแกงส้มแล้ว เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวได้ใส่ผักบุ้งฝรั่ง น้ำเครื่องแกงเดือดแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ อุ้ยร้อน อุ้ย ร้อนร้อน น่ากินไหมคะ หอมเครื่องแกงสุดๆไปเลยค่ะ เรามาคนกัน โอ้ยอย่าเพิ่งคน เดี๋ยวให้เขาเดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันด้วยกันค่ะ เดือดพล่านเลยค่ะ ขมลงไปนิดนึง เดี๋ยวขอกวนนิดนึงนะคะ จี๊ดเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ ขอชิมดูสิคะว่าเป็นยังไง ดูนี่ค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวเลยค่ะ ชิมอีกชิม โอ้ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งชิมกันด้วยกันค่ะ ชิมค่ะชิม แกงส้ม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันนะคะ หน้าตาแกงส้มวรุตาไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ใส่แค่ ผักบุ้งฝรั่งกับเครื่องแกงเท่านั้นเอง ตอนนี้3 ทุ่มค่ะ เปรี้ยวมากอะค่ะ วรุตาไม่ได้ใส่มะนาว ไม่ได้ใส่อะไรเลย เปรี้ยวจี๊ดสะใจมากเลยค่ะ ถ้าได้ไข่เจียว คงจะแซ่บค่ะ นี่ค่ะ เปรี้ยว รสชาติแซ่บ เผ็ด เปรี้ยว ไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะ แล้วเครื่องแกงที่วรุตาใช้ก็เป็นเครื่องแกงปักใต้ค่ะ มีครบทุกอย่างในเครื่องแกงแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรก็อร่อยแล้วค่ะ ดูนี่ ผักบุ้งฝรั่ง อร่อยจริง ใครเจอ ถ้าเห็นก็เด็ดเอามาแกงส้ม บางคนก็เอาไปทำแกงเทโพก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เมนูนี้แนะนำสำหรับใครที่อยากจะลดความอ้วนนะคะ รับรองค่ะ ไม่มีไขมันใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ พอปอกเปลือกของเขาแล้วออกนะคะ นุ่ม กรุบกริบกรุบกริบ อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่คือยอดของเขาค่ะ ยอดของเขา นี่ค่ะ ใบอ่อนๆของเขา อร่อยมากเลยค่ะ แฟนวรุตาเขาบอกว่า เธอไปเก็บก้านมันมาทำไม ทำไมไม่เก็บตอนที่มันโผล่ขึ้นมาเป็นแบบ ตะมุตะมิอะไรประมาณนี้นะคะ วรุตาบอกว่าที่เป็นบ้องแบบเนี้ยกำลังดีเลยค่ะ นี่น้ำแกง เปรี้ยวสะใจมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเมนูเด็ด เป็นเมนูที่ทุกคนรอคอยค่ะ กับผักบุ้งฝรั่ง อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้านะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย